เฮ้ยจุกมาเร็วเทะ ส่งเร็วถึงใจ นะ เราจะไม่ให้ดูที่อยู่ผมนะสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ในรายการ Lucario Gamer TV แล้ววันนี้เรามาอัดคลิปการแกะริบแบนของช่องผมนั่นเองจัดไปแกะแป๊บ แกะแป๊บครับ ไม่ได้นะฮะ1,000 subscribe 100 subscribe เมื่อไหร่แจกเมื่อนั้นนะ สีแดงมาแล้ว นี่ครับสีแดงเลย Lucario Gamer TV สีฟ้าครับผม Lucario Gamer TV โอเค สวยงามมากฮะข้างเดียวแต่ว่า สวยฮะสวยสวยโอเคครับ ไป ไม่มีอะไรแล้วเนาะแค่นี้แหละครับ นี่คลิปสั้นนะขออภัยด้วยนะครับผม นะครับ ไปกันเถอะโอเคครับ ถ้าคุณอยากได้ริบแบนผม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับให้คน ติดตามนะ ครับผม มาติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ นะฮะ งั้นผมขอไปแล้วนะครับไปเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย กลับละ